ไฟไฟแม่งดิสัตว์มาเลย เออ เอาดิไอ้เหี้ยกูแค่อยากล้างแค้นมึงอะ
フラッシュバックがある。忘れろ、忘れろ。
โอเคครับผมก็สวัสดีท่านทุกคนกันด้วยนะครับวันนี้กลับมาอยู่กับ ARK Pyria กันใน part ที่ ยี่สิบ กันแล้วนะครับ ก็วันนี้นะทุกคนผมจะพาทุกคนไปจับไดโนเสาร์ตัวหนึ่งนะฮะที่เป็นแบบราชามังกรแห่งภูเขากันเลยนะครับก็จะเป็นไอ้เจ้ามังกรเดรกนะเออเป็นมังกรภูเขาที่มันตัวใหญ่เลือดประมาณแสนกว่าๆนะทุกคน โอเคทุกคนคือไอ้เจ้าเดรกเนี่ยเราไปป้อนอาหารมันไม่ได้นะเพราะว่าเวลผมมันยังไม่ถึงหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับโอเคผมคงจะต้องไปลงถ้ำเทคก่อนนะทุกคนแต่ก็ไม่เป็นไรทุกคนงั้นเดี๋ยว part นี้เราไปจับไอ้เจ้าเต่ายักษ์กันนะเออเพราะในในเมื่อ เราแบบกูเตรียมตัวจับงูยักษ์แล้วไงถือว่าเรามาลองปืนแบบ มาลองไอ้ปืนที่เราทำไว้ก่อนจะไปจับงูยักษ์กัน part หน้านะทุกคนเผื่อแบบเอ้ยมาลองว่าเอ้ยเราจะต้องเตรียมกระสุนเพิ่มไหมอะไรไหมอะไรอย่างงี้นะครับทุกคนโอเค งั้นเราก็โอ้เฮียค้างค้าง โอเคทุกคนงั้นเดี๋ยวเราก็เตรียมปืนกันเลยนะขอเวลาสักแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวไปเจอกัน โอเคทุกคนอ่านมันก็จะเป็นอันนี้นะครับก็ใช้เป็น โอเคของทั่วไปนะซีเมนต์เหล็ก หนัง ไข่มุก ไฟเบอร์ มาร์ The World Turtle Saddle นะครับ มา ใส่อันนี้ไปโอเคเอาของขึ้นไปนะส่วนชุดพรางก็เอาออกเลยครับ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวเผลอกูเผลอไปทำแตกที่ไหนอีกนะเอาชุดเดิมใส่ก่อน โอเคเอ้ยอันนี้เก็บทำไมอะกดผิด เออเออเอาให้หมด อ่ะชุดพรางเก็บไปครับ ทีนี้ก็เอาปืนกูอ๋อปืนอยู่นี่นี่หว่าปืนอยู่นี่นะเนี่ยทุกคนกระสุนที่ผมเตรียมมาก็มีเยอะระดับนี้เลยนะเออเตรียมมาได้วันนี้แบบ สามร้อยกว่านัดนะทุกคนเออกูแบบ เออถ้ายิงไม่สลบก็ไม่รู้จะพูดว่าไงแล้วทุกคนเออแต่แบบปืนนี่ค่าหลบสูงมากนะอย่างที่ทุกคนรู้ๆกันนะ เออเจ้าเต่ามันจะมันจะกินเป็น พืชใช่ไหมมันจะกิน ถ้ามันกินเบอร์รี่ผมเอาอะไร tame มาเดียวทุกคนอ๋อผมมีไอ้ Pachyrhino อยู่นี่หว่าแล้วผมก็ เออผมมีนี่ปะ ผมมีไอ้ พืชอ่ามีมีผักอยู่เอามาแล้วอันนี้ โอเคแล้วก็มีเซนทอยคนนึงอยู่ตรงนี้ใช่ไหม อ่าเนี่ยครับ เอาผักมาแล้วไม่รู้นะทุกคนมันจะใช้ ผักใช้อะไรเยอะขนาดไหนนะแล้วก็เตรียมเตรียมมาเผื่อๆไว้แล้วกันนะทุกคน โอเคนี้แล้วก็ เอา Dragon King Fish ไปเก็บนะทุกคนโอ้ยเฮ้ย fail สัตว์เลยอะตอนแรกเนี่ยโอ้โหกูจะแบบตึงๆอะไรอย่างงี้นะโอ้ยเหี้ยจับไอ้มังกรตึงๆแล้วไปตบไอ้เหี้ยงูยักษ์เล่นกันที่ไหนได้โอ้โหต้องเวลร้อยยี่สิบเดี๋ยวกูต้องลงถ้ำเทคก่อนนะไป ไอ้เจ้าเต่ายักษ์เนี่ยมันก็อยู่หน้าบ้านเราเลยนะครับทุกคนก็ถือว่า อะไรๆมันอยู่ใกล้บ้านคือยังไงเดียอะไรๆมันก็อยู่ใกล้บ้านนะทุกคนถือว่าเราไม่ได้แบบไม่ต้องไป ตามหาให้มันยุ่งยากนะ เออไอ้เหี้ยโอเค ไปแล้ว เต่ายักษ์ก็อยู่ตรงนี้เลยนะครับ แต่ตอนนี้มันอาจจะยังไม่โหลดนะ อ่านี่ครับทุกคนตัวนี้เลยนะ World Turtle นะครับเวลร้อยสิบหกนะฮะหนึ่งหนึ่งหกกันเลยทีเดียว ลองค่าหลบแสนเก้าครับลองยิงดูสักนัดหนึ่งเอาเท่าไหร่ ค่าหลบตอนหนึ่งนัดอยู่ที่ เท่าไหร่ครับโอ้ยแสนหนึ่งครับทุกคนอืมสอยนะสองนัดต่อเลยฮะ โหทุกคนถ้าเกิดค่าหลบแสนหนึ่งงี้ผมก็ ยิงง่ายแล้วทุกคนไอ้ งูยักษ์นะ มา สลบอย่างง่ายดายเลยนะทุกคนโอ้โหสองนัดเท่านั้นนะเออไอ้เหี้ยดูดิครับสองนัดเท่านั้นนะทุกคน สลบเหือดเลยฮะกินเป็น กินผักเหรอกินผักกินเมโจเบอร์รี่ไปงั้นเอาไปแล้ว อ่ะยัดอาร์ไปด้วย แคปทีนี้แล้วก็ตามธรรมเนียมนะฮะเอามาเลยเจ้าแพ็คคีไรโนซอรัสนะครับ ลดค่าอาหารแล้ว เฮ้ยทุกคนผมมียาลดค่าหิวอยู่นี่หว่า เป็นยาลดค่าหิวของ mod Pyria นะเอาลูกกูไว้ไหนแล้ววะว่าช่างหัวมันนะเฮียลืมละ โอเคงั้นเราก็รอลดค่าหิวอย่างนี้ไปแล้วกันนะรอไปอะนี่ไง โอเคมาแล้ว มาทีนี้เราก็เก็บแพ็คคีไรโนนะครับล็อกเด็กนี่ มี item อะไรไหม มีเนื้อแกะมีโพลิเมอร์ มานาว่านี่อะไรทุกคน Dragon Element มันคืออะไรครับทุกคนนะผมไม่รู้มันจะทำไม่ได้อะโอเคไม่มีอะไรสำคัญแล้วเก็บแล้ว ฟึบ มาทุกคนเราจะได้ขี่สุดยอดเต่าเทพแล้วฮะนี่เลือดมาเดิมๆล้านสองนะฮะค่าน้ำหนักอยู่ที่เจ็ดแสนนะครับ เอ็หรือเจ็ดหมื่นวะมาทุกคนนี่ เว้ยทุกคนโคตรเท่เลยครับไอ้เจ้าเต่ายักษ์ปาตุลินนะเด็ก เด็ก เด็ก ตัวค่าแตกรอบเลย stamina เจ็ดพันหกนะครับ มี damage สามร้อยเปอร์เซ็นต์นะ สามร้อยกับสี่ร้อยครับ โอ้ย เอาวะทุกคนสามารถฟาร์มเบอร์รี่ได้นะใช้ได้ว่าว่าว่า เฮ้ย ผมว่าลงน้ำได้ป่าวะ เว้ยแต่เสียงเดินแม่งหนวกหูมากเลยทุกคนไอ้เหี้ยเราลงน้ำดิ ลงน้ำก็ไม่ถือว่าช้าโอ้โหลงน้ำเร็วแล้วทุกคน มาเอ้ย เอ้ยเดี๋ยวนะทุกคนผมสามารถอันนี้ได้ป่าวะ มันมีแพทมันมีที่ขี่ปกติปะ ไม่มีทุกคนเป็นแค่ที่ขี่เป็นแพลตฟอร์มอย่างเดียวนะครับโอเคงั้นช่างหัวมันนะ น้ำหนัก up ทีขึ้นเท่าไหร่ครับขึ้นมาแสนหนึ่งเลือดขึ้นเยอะไหม เลือดก็ทีละเลือดขึ้นทีละแสนนะฮะ อ่าเอาแสนหกไป damage ได้ลอง damage เดิมๆกันก่อนนะเอาเท่าไหร่ อันนี้ฉลามดูเลือดได้ไหมฉลามฉลามฉลาม ดูเลือดยังไงอ่ะดูเลือดไม่ได้อ่ะ อันนี้กูกัดโดนป่าวะ เอ้ย ฉลามอุ้ยคนทีเดียวฉลามก็ตายอ่ะ โอ้แต่มันเป็นสัตว์กินพืชนะทุกคนมันจะแทะศพไม่ได้นะโอเคกันไม่เป็นไรครับช่างหัวมัน มาแล้วก็แทะเบอร์ลงเบอร์รี่แถวนี้ให้หมดเลยฮะ มาบ้า เฮ้ยผมอยากรู้ damage เดิมๆมันเท่าไหร่วะทุกคน อืมแดก มันดูไม่ได้อะ ผมว่าน่าจะเยอะพอตัวนะทุกคน ฟึบ โอ้แต่มุมมองมันไม่ค่อยมันไม่ค่อยดีเลยเว้ยทุกคนแม่งมุมมองมันติดเนี่ยมันติดไอ้แพลตฟอร์มมันอะ แต่แต่ถือว่าแบบแม่งเท่ทุกคนแบบเป็นเต่าเป็นเต่ายักษ์อะไรเงี้ยมันมันเหมือนมันเป็นตามตำนานเหมือนเป็นเต่าที่แบกโลกไว้อะไรอย่างงี้ป่ะทุกคนที่ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคือผมก็เคยเห็นแวบๆอยู่นะแต่ว่าก็จำไม่ได้เหมือนกันนะ เฮ้ยอันนี้มันเชนนี่ว่าเชนที่เราตามหาอยู่อะเรากัดทีเดียวโอ้ยทีเดียวก็ตายเลยอะแปลว่าทีเดียวแม่งมากกว่าพันหกพันแปดนะ เราไปหาตัวโหดตีดูนะ นะทุกคนไอ้เหี้ยเออแดกเลยฮะเซนโตฟิสอะไรไม่รู้ตายให้หมดนะครับ โอ้ทีเดียวทุกคนทีเดียวไปหมดแล้วกูสามารถ one shot ทุกอย่างได้อะแดก แดกเอ้ยนี่อะไรอะ สบอฮิปโปแคมปัสไม่สนใจครับเรือพันเจ็ด มาแล้วฮะมาใกล้ ขอแดกหน่อยโอเคเรียบร้อยตายเลยทีเดียวไอ้เหี้ย เออ เออแดก ไอ้แม่งเจ๋งดีว่ะทุกคนไอ้เหี้ย มาไอ้ฉลามแดก <laughs> ตายไปไม่ได้รู้ตัวครับเออแบบอยู่ๆแบบเอ๊ะอะไรวะเหี้ยอยู่ๆตายไม่รู้ตัวเลยนะมาเหี้ยแดกแดกเลย แดก แดกโอ้ยแดกโอ้ย เอาว่าเอาว่าเหี้ยแดก ครับ ไอ้เราต้องไปบุกบึงนะทุกคน เอ่องั้นผมอัพ damage ไปรัวเลยแล้วกันนะทุกคนมีแอนิเมชันอัพท่าไหม มีปะ อ๋อมีอยู่นะทุกคนก็เป็นแอนิเมชันเหมือนเต่าปกตินะฮะ ไปเอาให้กูเดินดิ เอา เอาไอ้เฮียนี่ <laughs> อะไรของแม่งนะไปแดก เอาแล้วทุกคน แพ้ศพไปได้ไม่เป็นไรครับ กูเล่นอย่างนี้กูก็เฟี้ยวได้นะทุกคนเออแดกเลยฮะ แดกครับ แดกแดกอืมแมงกะพรุนแล้วไงครับเฮ้ยทุกคน เฮ้ยถ้าเกิดเป็นอย่างนี้นะผมสามารถไปลงไอ้นี่ได้ปะ ผมไปลงถ้ำใต้น้ำได้ปะทุกคนเปลี่ยนหมวกนะเขียนหมวกฉลามมา เออซ่อนหมวกกันหาทุกคนเดี๋ยวไปลองลงถ้ำใต้น้ำดูกันนะว่าจะเป็นยังไงนะครับน่าจะบ้าบอพอตัวนะทุกคนไอ้เหี้ย แต่เคสที่แย่ๆถ้าแย่สุดคือมันเข้าถ้ำไม่ได้นะเออนี่คือเหี้ยเลยนะแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนถือว่าขำๆดีนะมา เอาถ้ำนี้แหละทุกคนถ้ำนี้เป็นถ้ำที่ ถ้ำใต้น้ำที่ยากที่สุดแล้วนะถ้ำนี้จริงๆมันมีแค่สองถ้ำอะไรเหี้ยกูพูดมันไม่มีหลายถ้ำเลย มีแค่สองถ้ำนะทุกคนโอ้โหเหี้ยแต่มุมมองมันแย่มากหรอทุกคน มุมมองแล้วไม่เห็นตัวเต่าเลยเราเห็นเป็นแพลตฟอร์มมันเดียวอะ มาดูกันนะว่าเราจะพิชิตถ้ำโอ้โห โอ้ โอ้ โอ้ไอ้เหี้ย มา เด็กเลยฮะ เด็กเลยฮะ ทีเดียวตายหมดเลยครับ มา มาแล้ว เอาเหี้ยกูกัดไม่โดนอ่ะเฮ้ยกูกัดไม่โดน มันกัดยากอ่ะทุกคนเดี๋ยวต้องให้มันอยู่ใต้เราแล้ว ฮะ อะไรวะไอ้เหี้ย ไอ้ตัวอะไรกูตายอ่ะ โอ้ยไม่รู้นะช่างแม่งไอ้เหี้ย เอ้ย เอ้ยกัดไม่โดนไอ้เหี้ยเออมาดิ มากัดโดนก็ตายอะมาเออกัดโดนเป็นตายครับกัดโดนเป็นตายอะครับกัดโดนเป็นตายอะครับไอ้พวกที่นี่มึงตีกูเข้าเหรอมึงตีกูไม่เข้าหรอกเว้ย เออไอ้เหี้ยกูมันระดับไหนแล้วไอ้สัตว์มาดิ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 มานี่มามานี่มาทุกคนผมกัดมันไม่โดนอ่ะผมต้องหันหันหน้าให้ดูถูกก่อนนะ มาเออเมื่อกี้แดก เอาทีเดียวเยอะเลยมา แดกไปเลยฮะ เออ แดกไปฮะ เอาไอ้เหี้ย ไอ้ทุกคนคือคือมันทีเดียวไม่ตายหรือว่าผมกัดไม่โดนครับ ผมว่าน่าจะไอ้นี่ว่ะน่าจะทีเดียวไม่ตายนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร เราอยู่นิ่งแล้วอัพเวลไปแล้วทุกคนดูดิครับมันกัดเราเข้าไหมอ่ะไม่เข้าไอ้เหี้ยเลือดกูล้านนึงอ่ะมันกัดกูเข้าเหรอ เอาดิมา เอาดิกูกัดไปเออโดนอยู่นะทุกคนแปลว่าผมกัดโดนนะทุกคนแต่ว่ามันในนี่นะแต่ว่ามันทีเดียวไม่ตายนะมา กูก็ชักแมงกัดไปแล้วมาเออตอนนี้ เออเด็ก เด็ก เด็กมีท่าอื่นไหมเด็กไปแล้วเด็กไปครับไป ตายตายกันได้หมด เออไอ้พวกขี้อ่ะเรียบร้อยอะ <laughs> เคลียร์ม็อบด้วยความรวดเร็วเลยฮะ ไป โอ้ไอ้แมงกะพรุนช็อตไม่เป็นไรเด้อเฮ้ยใช้ได้ได้ได้เหี้ยแม่งก็ค่อนข้างจะก้าวข้ามขีดจำกัดไปแล้วนะ ของความเป็นเต่านะครับมาอัพอันนี้ไปแล้ว damage ไปแล้วดูที่พันสองเท่าไหร่ครับ ทีเดียวเออตายตายหมดเอาดิเหี้ยโอ้ย โอ้ทุกคนแม่ง ไอ้เหี้ยมัน โอ พี ว่ะโอ้ทุกคนแต่ผมว่าผมไปเล่นบนบกดีกว่าทุกคนมันเล่นในน้ำมันมันก็เก่งอ่ะ มันมันผมมันลุยถ้ำนี้ได้นะแต่แบบเหี้ยกูขี้เกียจมานั่งวนตีว่ะแล้วแม่งกระตุกด้วยโอ้ยเหี้ย เพราะว่านะผมเอาไอ้ปลาบึกมาน่าจะมันกว่านะเหี้ยมาเอาอย่างนี้มามันแบบเฉยๆทุกคนไอ้เหี้ยมุมมองก็เหี้ยนะ <laughs> คือมันมุมมองมันก็ไม่ค่อยดีอ่ะแล้วแต่เลือดเราล้านหนึ่งนะทุกคนผมอยากจะลองดูเหมือนกันนะว่าเออถ้าเกิดเอาไอ้เต่าไปสู้กับงูเนี่ยมันจะขนาดไหนนะ ก็ถ้างูถ้าผมจำไม่ผิดนะมันจะมี งูอยู่ฝั่งโน้นตัวหนึ่งนะได้ป่ะเออไม่เป็นไรนะครับ เฮ้ยทุกคนแค่เดินเหยียบก็ตายแล้วเหรอโอ้ เฮ้ยแค่เดินเหยียบก็ตายแล้วมามามางั้นกูไม่ต้องไม่ต้องเกรงใจนะแดกให้หมดเลยมาเอาให้หมดให้หมด เอ๊ะ เอ๊ะกูใช้ปืนบนหลังได้ด้วยเว้ยเอ้ยไอ้เหี้ยยังไงยังไงละยังไงยังไงละกูใช้ได้แล้วกูจะ ลองไป ยิงยังไงวะเนี่ยไอ้เหี้ยกูจะยิงยังไงให้โดนวะเอามาแดกให้หมดแล้วทุกคนฟาร์มมงฟาร์มไม้ฟาร์มแล้ว flower ไม้ครบเลยฮะมาเดินไปแล้ว มาเดินผ่านทุกอย่างครับทุกคนไม่สนแล้วครับ ไอ้เหี้ยฉายาทำลายล้างตอนนี้ไม่ได้มาเพราะโชคช่วยนะแม่งเดินผ่านทีพังทุกอย่างเลยครับเออเอาดิไอ้เหี้ยเอาดิ โหทุกคนผมว่าถ้าไอ้ตัวนี้มันตีบอสได้นะแม่งโคตรเจ๋งอ่ะ แต่แบบคงเอาไปตีบอสไม่ได้นะแบบเข้าห้องบอสอะไรเงี้ยไอ้เหี้ยเข้าแล้วแม่งจะ แม่งจะ โอ พี เกินนะมาแดกให้หมดนะทุกคนไอ้เหี้ยไม่มีแบบมันไม่มีอะไรหยุดผมได้แล้วอะครับไอ้เหี้ยแม่ง ไอ้เหี้ยแม่งเฟี้ยวเดียวทุกคน มามา มันมีอะไรหน้าไฟบ้างวะ ไอ้ไอ้ยังงูมันอยู่ฝั่งนู้นนี่หว่าเออไม่อยู่ฝั่งนี้อยู่ฝั่งนู้นนะไอ้ฝั่งที่มันเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ ไอ้ฝั่งที่มันมีบ่อน้ำตรงกลางอ่ะมันต้องข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะ อันนี้แบบผมต้องเปิดกรอบนะทุกคนคือมองไม่เห็นนะไอ้เหี้ยพวกนี้มันอยู่แบบข้าอยู่สู่พระเจ้าอนาคินอะไรเงี้ย โอ้ถ้าเกิดมันแท้ศพได้นี่ไม่จะ สะใจกว่านี้เยอะเลยทุกคน มามามาเด็กไปอะโอ้โหเชี่ย หมดจริงๆก็ทุกคนคือแบบมันหมดไม่เหลืออะไรเลยนะมามา ในดิโลครับอันนี้อะไรฮะ อันนี้ดิโพโดคัสนะคุณกำลังเราต้องการอันนี้เลยครับ เราต้องการกระดูกคอยาวเลยฮะไม้บอลทุกคนโอ้ยเย้ยทุกคนอันนี้เป็นครั้งแรกนะที่ผมแบบมาเดินในป่าบอสไพเดียแล้วผมไม่ต้องกลัวงูนะครับไอ้เหี้ย ผมว่านะคือเราอาจจะสู้ได้หรือสู้ไม่ได้ก็ไม่รู้นะแต่ว่าเราน่าจะสูสีกันพอตัวนะเออแต่ไม่เป็นไรครับช่างมันนะทุกคนกูแบบกู don't care นะ ไอ้ don't care อย่างแรงเลยเหี้ยกูจะเด็กอย่างเดียวปลา เออเอาให้หมด โอเคทุกคนไอ้งูเมื่อกี้ผมไม่เจอนะเรามาหางูตัวหนึ่งเลยนะแต่ทุกคนจำได้ตัวหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ นี่น่าจะแถวนี้แล้วทุกคนไม่ใช่ไอ้แดงๆนะอยู่ทางขวาอ่านะทุกคนเจอแล้วเจอแล้วมามามาไอ้แต่ผม level up อ่ะ level up มาลอง up เวลก่อนนะ damage ผมพันสามนะพันสามร้อยเปอร์เซ็นต์นะไม่รู้ว่าเราจะ เท่าไหร่เราเอาชนะมันได้นะไม่รู้ว่าเราชนะมันหรือเปล่านะมาแต่รู้ว่าตอนนี้เลือดกูล้านหกกูกล้าตีนะครับมาเลยไอ้งูมึงมาเออมา กูได้ล้างแค้นมึงแล้วไอ้สัตว์มาเนี่ย มาเอาทุกคนดูจับตาจับตูดดูศึกที่ดีๆนะครับเป็นศึกที่ไม่มีใครจะเห็นได้นะไอ้เหี้ยเมเจอร์ซีนีเพล็กไม่มีครับมีแค่ที่นี่เท่านั้น ไป ตายมาไอ้งู มาเจอกูเป็นไงนี่ทุกคนต้องดูมุมนี้นะดูมุมมองปกติแม่งเหี้ยมากเลยฮะเอาจริงคือแม่งอยู่แม่งมองมองแล้วก็กัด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 กันนะไหนดูสถานการณ์สิ มาไอ้สัตว์เลือดเว้ยทุกคนผมว่าผมมันก็รัดมันก็กัดผมเลือดลดเหมือนกันนะเออแต่เราก็กัดมันแรงเหมือนกันว่ะเอาดิมา เอาดิ เอาดิกูกัดเยอะเลยนะผมกัดทีละน่าจะหลักพันนะแต่มันกัดผมโอ้โหผมกัดโอ้ยทุกคนผมว่ามันกัด เฮ้ยทุกคนผมว่าไอ้เหี้ยงูอะ เลือดมันไม่เยอะเท่าผมใช่ไหมแต่มันตีแรงกว่าเว้ยมันตีแรงกว่ามากๆเลยอะผมมันน่าจะตีผมหลักแสนนะแต่ไม่เป็นไรครับทุกคนกูไม่ซีเรียสนะฮะกูอยากจะกูแค่อยากมาล้างแค้นมึงไอ้สัตว์มาไอ้เหี้ยกูไปไฟแม่งเดไอ้สัตว์มาเลย เออ เอาดิไอ้เหี้ยกูแค่อยากล้างแค้นมึงอะมึงทำกูหลายรอบเออแล้วกูหันไปกัดอะไรเนี่ยไอ้เหี้ยมากูแค่อยากล้างแค้นมึงอะมึงทำกูหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยงูไอ้เหี้ยงูมึงมามึงมาไอ้สัตว์มาดิ มาดิกูเป็นเต่าไอ้เหี้ยกูไม่ซีเรียสนะนะไอ้เหี้ยกูไฟได้หมดอ่ะเจอีหาไอ้เหวไอ้ห้อยไอ้โหดอะไรมาเหอะไอ้โอกาสไม่โดนแล้วไม่เป็นไรเข้าไปใกล้ไปกัดอีกกัดเฮ้ยอย่าเลือดอย่ารีเลือดอย่ารีเลือดเฮ้ยอย่ารีเลือดเฮ้ยอย่ารีเลือดอย่ารีเลือด ไอ้งูไอ้สัตว์อย่ารีเลือดอย่ารีเลือดตาย เออเอาดิเหี้ยกูชนะแล้วเว้ย ชนะเลยสัตว์ โอ้กูกลัวแม่งต้องนานไอ้เหี้ยควยเอ้ยโอ้ทุกคนแต่มันก็เฮ้ยมันสะใจพูดไม่ถูกทุกคนไอ้เหี้ยกูไม่ชนะกูไม่ชนะไอ้เหี้ยนี่แหละว่ะเออ เหลือแค่จับตัวมันอย่างเดียวนะโอ้โหแบบมาดูศพใกล้ๆดิกูจะยืนยอมันนะฮะไอ้ ไหนๆเอาไอ้นี่มาด้วยทุกคนกูจะเอาไปตั้งฝาบ้านโชว์นะครับมา เออยอมมันกันนะฮะเวลสามสิบหกตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับอือเฮียตายทีนี่บิดเบี้ยวเจียวเงาะเลยฮะคุณดูคุณดูหน้ามันเนี่ย <laughs> ดูทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไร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  what the fuck อะไรอะไรมึง ไอ้เฮียศพมันกูแทะดีไหมอะอ๋อไม่ต้องแล้วทุกคนหายไปแล้วอะไอ้เดี๋ยวว่าสะใจแล้วทุกคนวันนี้เฮียสะใจชิบหายเลยกูไอ้เหี้ยกูนะไอ้เหี้ยบอสเหี้ยได้แล้วสัตว์ไม่ใช่บอสนะมันก็แค่งูอะไอ้แค่สัตว์ป่าโง่ๆตัวหนึ่งนะที่แม่งฆ่าไปหลายรอบชิบหายเลยแบบ นะเลยเว้ย เหี้ย โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไปเท่านี้นะครับใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะผม part นี้นี่สะใจจริงๆนะทุกคนกูล้างแค้นไอ้เหี้ยงูแล้วโอ้โหกูต้องใช้เวลาทั้งหมดยี่สิบเอ็ด part นะกูกูจะสามารถล้างแค้นมาได้นะทุกคนก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะใครยังไม่กดกระดิ่งก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะเวลาผมอัพคลิปใหม่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ก่อนใครเนาะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับ motherfucker